สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ ไข่จ๋านะครับ ไปดูอุปกรณ์กันนะครับครูบาสเห็นหลายคนนะครับนำใบงานนี้ไประบายสีแล้วนะครับ ก็จะมีใบงานรูปไข่นะครับ มีกรรไกรมีสีนะครับ วันนี้ครูบาสใช้สีเทียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วกรรไกรเด็กๆนะครับ ควรเป็นหัวมนนะครับ ไม่ควรเป็นกรรไกรปลายแหลมนะครับ ควรเป็นกรรไกรปลายมนนะ แล้วเวลาเด็กๆใช้นะครับ ควรอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับผู้ปกครองนะครับ เด็กๆอ่ะไปดูกันเลยครับครูบาสเห็นหลายคนเอาไประบายสีแล้วนะ เดี๋ยวเอามาทำต่อให้เสร็จนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับ เริ่มลงสีเลยนะครับ ปากครูบาใช้สีแดงนะครับ แต่ว่าเด็กๆระบายสีอะไรก็ได้เลยตามจินตนาการนะครับอ้าวครูบานะครับ ลงสีไข่เป็นสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดออกมาแบบนี้นะครับ ลูกไม่ตัดคนละชิ้นคนละส่วนนะครับ ตัดออกมาเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้นะครับ ตัดออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆต้องค่อยๆตัดนะครับ แล้วก็ระมัดระวังมือ เวลาที่เด็กๆใช้กรรไกรนะครับ เด็กๆไม่ควรลุก ไม่ควรเดินนะครับ เมื่อใช้กรรไกรเด็กๆต้องนั่งอยู่กับที่ และจับกรรไกรให้ถูกต้องนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูเด็กๆ ฝึกจับกรรไกรให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ตรงไหนที่มันยากนะครับ ผู้ปกครองสามารถช่วยได้นะครับ แล้วพับนะครับ เมื่อตัดออกมาแล้วเด็กๆ พับเปลือกนะครับ เปลือกไข่นะครับ ด้านบนและด้านล่างลงมาแบบนี้เลย สามารถเติมสีได้นะครับครูบาสระบายเป็นสี สีไข่อ่อนๆนะครับ สีส้มอ่อนๆ เลยมองไม่ค่อยเห็นนะพับลงมาแบบนี้เลย ก็เป็นไข่จ๋านะครับ หลายคนไประบายสีแล้วนะครับนำมาตัดด้วยนะครับ แล้วก็สามารถนำไปติดกับตะเกียบหรือว่าติดกับไม้ไอติมแบบนี้นะครับ ไว้สามารถนำไปเล่นเล่านิทานได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะครับ ส่งรูปมาให้ครูบาสดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ